ว้าว ออกไปทุ่งนาอยากไปทางสวนผู้ใดอย่ามากวนมื้อนี้หนูสมปากก็ย้อนว่าอยากกินของที่มันมักชะถึกใจคักละมันคือสิแสบมันแสบหดลิ้นเลี้ยวไปเห็นแดงแดงคือสิมีแห้งหัวใจแท้นอสิไปนำน้องบ่
ชะชะชะ
ไปนำน้องบ่จ้า
เฮ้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  น้องสิพาไปกิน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 กิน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 สิพากันไปกินบักต้องจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
อุ๋มอิมนะจ๊ะจ้า
ว้าวคุณผู้ชมจ้าและตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ทงไฮ่ทงนาบรรยากาศดีดีเด้อจ้า
แมน
จ้า
และตอนนี้เฮาก็อยู่ในช่วง
อุ๋มอิ๋มกินโชว์จ้า
อุ๋ม อิม จ้า โอ
และเม้นูที่เราจะเอามากินโชว์นั่นก็คืออะไรคะอิ๋ม โอ๊ยเขาถามเธอค่ะ
อ๋อ เอ่อตอบเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
อืม โอเคค่ะเมนูของเฮาในมื้อนี้นั่นก็คือบักต้องน้ำปลาแดกหวานจ้า
โอ้โห
เป็นแต่แซ่บอีหลีจ้า
น้ำลายใหญ่เลยจ้า ป๊าดนี่ได้จ้ากินกับหอมๆได้จ้าหอมปลาแดกจ้า
เมนจ้า ว้า
อืม
ว
ว้าวก็ฉันขอซิมเบิงจักเล็กน้อยได้จ้า
นี่เด้อจ้า เมนจ้า หู นี่เด้อจ้า
ทางนี้ดีกว่าจ้าโอ้โห ก็คือเราลาดเลยนะคะนี่
ปาดนี่เด้อจ้า น้ำจิ้มสูตรนี้รับรองแซ่บยั่วอีหลีจ้า
สูตรอีแม่ได้จ้าอีแม่เฮ็ดนี่ได้จ้าแซ่บคือเก่าจ้ะ นี่ได้จ้ะ
อืม อืม แซ่บยั่วอีหลีจ้าผสมเกินไปเด้อจ้า อื
อืม
ม ซื่นหมอกกอกเลยจ้าคุณผู้ชม ขอควรระวังในการกินบักต้องเด้อจ้ากันนั่นก็คืออีหยังจ๊ะ ข้อแรก
ขอยำก่อนจ้ะ
ขอหยำก่อนเด้อจ้า ข้อแรกเด้อจ้าเดี๋ยวขอกินก่อนจ้า
<laughs> ขอแล้วเด้อจ้าขอแล้ว <laughs> ขอแรกเด้อจ้าก่อนที่เฮาสิมากินบักต้องนี่เด้อจ้าเฮาต้องกินข้าวห้องท้องไว้ก่อนเด้อจ้า กินข้าวรองท้องไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ คิดได้จ้า <laughs> นี่เดี๋ยวมันจะเจ็บท้องน้ำเด้อจ้า ข้อที่สองเด้อจ้าก็คือ น้ำจิ้มปลาแดกของเฮานี่น้ำจิ้มปลาแดกหวานของเฮานี่อย่าใส่เผ็ดเกินไปเด้อจ้าเพราะว่าเดี๋ยวแสบดากเด้อจ้าแม่นบ่จ้าพี่อุ๋ม
แสบดักลำบากตูดนะคะ
แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชม
นี่จ้า
ข้อที่สามเด้อจ้าคันกินข้าวบ่แซ่บกะเปิดเข้ามาเบิ่งน้องอุ๋มอิ๋มกินโชว์ก็ได้จ้า
แม่นจ้า อืมนี่ด้วยจ้า โอ้โหกะปิเต็มๆเลย
น้องอิ๋มมากินในนะคะ พี่อุ๋มคะน้องอิ๋มชอบกินในนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้โหน้ำจิ้ม
อืม
ปลาแดกหวานรสเด็ดของอีแม่นี่ แซ่บคือเก่าเลยจ้าบ่มี แนวเปลี่ยนแปลงเลยจ้าเพราะว่าแซ่บคือเก่าจ้ะ
อืม อืม หืมอร่อยไหมคะพี่อิ๋ม นี่จ้ะ แต่ก่อนน้องอุ๋มอิ๋มมากินในด้วยจ้าพี่เพชรกินน้ำกันบ่จ้านี่ หืมมากินโลจ้าบ่ต้องยันผู้สาวว่าอืมเดี๋ยวพี่เพชรบ่ได้เตรียมตัวด้วยจ้ายันผู้สาวว่า บ่รอจ้า <laughs> นี่จ้ะ ในบักตองด้วยจ้ะน้องอุ๋มอิ๋มตะกี้ด้วยจ้ะน้องอุ๋มอิ๋มมากินแห้งๆจ้ะตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็มากินด้วยจ้ะนี่จ้ะ พี่เพชรมาไหมจ้ามาเลยบ่จ้า
อืม
อืม
อิหยังคือมาเลยบ่จ้าลูก
มาเลยบ่ต้องเกรงใจจ้า
พี่เพชรนั่งกลางเลยค่ะ
สิส่วนอีแม่เดี๋ยวจะแต่ว่าอีแม่บ่มากคือเก่านั่นแหละจ้า
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยจ้ะ เดี๋ยวพี่เพชรสิกินเป็นตัวแทนของอีแม่เองด้วยจ้ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะไม่อร่อยได้ยังไงคะน้ำจิ้มรสเด็ดโอ้โหกินเม็ดแล้วต้องคายเม็ดด้วยค่ะ
เอ้ย
ใช่แล้วค่ะอือหือ
ปาด
เม็ดนี่
หวานแซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชม
อือหือพี่เพชร เริ่มจากอะไรก่อนดีคะพี่เพชร
เริ่มจาก หมากต้องนี่แหละค่ะ
อืมบักต้องจ้ะ หมากต้องนะคะ
หมากต้องภาษาไทยเอื้อนอะไรคะหมากต้องเนี่ย
บาก อะไรนะที่พี่เพชรบอกนี่
อืมกระท้อนเด้อจ้าหมากกระท้อน
หยงยิ้มลืมนะจ๊ะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิบ่ส้มเกินไปเอามาทุบก่อนเด้อจ้าทุบปุ๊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 บ ทุบให้มันซ้ำให้เนื้อมันซ้ำ มันสิบ่ส้มส้มนิดนึง
แม่นแล้วจ้ะ
อืม
อืมแต่ว่า น้ำจิ้มนี่บอกได้เลยว่าแซ่บด้วยจ้ะ
เมนจ้า
มีขอเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยจ้า
มีมือปริศนาด้วยจ้ามีมือปริศนา
แต่ว่าบ่มีหม่องติเด้อจ้าน้ำจิ้มสูตรอีแม่นี่จ้ะ
มีแนวเปลี่ยนแปลงอยู่จ้ะ
เบ้ ย
น้ำจิ้มปลาแดกหวานอีแม่นี่แซ่บก็เก่าแม่จ้า
เบ้ ยเจ้านี่เนาะ
อืมจ้ะ ยองเพื่อให้อีแม่เฮ็ดให้กินดื้อๆจ้ะ <laughs> ตัวกินดูๆกับบ่แซ่บเออบ่แซ่บพะนะจ้ะแซ่บทุกมื้อเด้อจ้ะแต่ว่า
อืม
เจ็บท้องเด้อจ้ะบ่ดีเด้อจ้ะ
โดนโดนเทื่อกินเนาะจ้ะเนาะ
แม่ละจ้ะมันจังสวงเด้อจ้ะ
อืม
อืม
อื
บางหันนี่ขี่รถตกหลุมพี่เพชรตกใจเบิดจ้ะ
ม
ว่าแม่นน้ำจิ้มคว่ำ
แสบดากลำบากตูดค่
อืม
ว้าว อื้อฮือ
ซ่อมปริศนามาแล้วค่ะ
ตั้งกล้องไว้ก็ได้ดอก มานั่งนำกัน
ปาด
อืม
น้ำจิ้มย้อยปกๆเลยค่ะ ทุกช่วงของที่ของบักช่องของบักต้องมีหลายด้วยจ้ะน้องอุ๋มอิ๋มกะบ่ผาดจักเทียเลยจ้ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันแสบอีหลีด้วยจ้ะ อื
อืม
ม
อา อา
ยั่วๆจ้า พี่ๆคนใดที่เบิ่งคลิปน้องอุ๋มอิ๋มนี่รับรองว่ากินข้าวแซ่บตั้งแต่ตอนเบิ่งเลยจ้ะนั่นจ้ะ ดูนี่นะคะโอ้โอ้
ตะเว็นได้ลับขอบฟ้าไปแล้วเด้อจ้ะ
แม่ละจ้ะตอนนี้ตะเวนกะใกล้ ตกดินแล้วคุณผู้ชมจ้าก่อนที่พี่เพชรกำลังตั้งกล้องด้วยจ้ะท้องฟ้ามันเป็นรูปพี่เพชรตั้งกล้องเลยจ้ะ
พี่เพชรคือเห็นเป็นรูปคิงคอง <laughs> อิมเห็นมันเป็นรูปอิหยังเกาะ
เห็นเป็นรูปคนขี่ม้า
อุ๋มอิ๋มเห็นรูปพี่เป็นรูปพี่เพชรตั้งกล้อง
แม่จ้ะ
พี่เพชรก็เห็นรูปเจ้าของคือกันว่าหั่น พี่เพชรเห็นรูปหยังพี่เพชรว่า
<laughs>
ก็สิล่ะ
ก็สิ
เคียงข้องนี่ล่ะว่างั้น
คิงคอง
คิงคอง
อืม
พี่เพชรเห็นเจ้าของด้วยจ้ะเห็นคิงคอง
เพราะพี่เกิดปีลิง <chuckles>
จ้ะ
งาม
อิมเกิดปีค้านแต่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าว
แต่ก็น่าจะเกิดปีค้านค่ะ แต่ว่าชอบกินค่ะชอบกินบักต้อง
โอ้ อืม มีแนวใดเจ้ากินบ่แซ่บแหน่
อืมกะมีหลายแนวอยู่จ้ะสิ่งที่น้องอุ๋มอิ๋มบ่มักนั่นเลยจ้ะ
<chuckles>
ว้าวและเมนู บักต้องน้ำปลาร้าหวานนะคะ
หวาน
ก็สำหรับเมนูนี้น้องอิ๋มว่าอร่อยนะคะเพราะว่า สิ่งอะไรที่น้องอิ๋มกินมามันก็อร่อยหมดค่ะ
พี่เพชรก็ว่าอร่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มันนัว นัวลึกนะคะ นัวปลาแดกค่ะ
ใช่แล้วค่ะทำให้เราในสื่นหม้อกอกนะคะ สื่นหม้อกอกแปลว่าอะไรคะพี่อิ๋มแปลว่าเออ
<laughs> อืม กระปรี้กระเปร่าค่ะ รู้สึกแบบ
ใช่ค่ะสดชื
สดชื่น <chuckles> อืม
่น และตอนนี้คุณแม่ก็อยากมาสดชื่นนะคะอยากมากินค่ะเราก็ต้องลานะคะ
ลากะละละลอน ลากะละละลอน ลากะละลอน เอ้า <laughs> คือบ่ร้องเป็นหมู่แหน่
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านน้ำเน็ตด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำเน็ตด้วยจ้า มื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊าย
โอ้